สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับแซ่บชัวร์กับครัวเฮียหนวดครับผม วันนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เมนูหยังไปเบิ่งกันเลยครับผม วันนี้สิเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วครับผมขี้เหล็กครับผม แกงขี้เหล็กใส่ ใส่หนังกับหมู ใส่รวมกันครับผม ส่วนประกอบก็มี ข้าวเบื่อ <coughs> เบื่อกระชายพริกข่าตะไคร้ หอม กระเทียม มีขมิ้นนำครับผม นี่ก็มีใบมะกรูดกับลูกโดด <coughs> อันนี้ก็ ชะอมผักกะแยงไผ่ตูลาว ต้นหอม ใบนางรักครับผม ก็มีกะทิ เกลือนำครับผมผงชูรสรสดีน้ำปลา ฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำปลาแดกอันนี้น้ำย่านางครับผม ย่องไว้แล้ว เสียงแหบๆเป็นอย่างน้อมันเนี่ย <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม มาตำกระเบื้อเลยครับผม ใส่กระเบื้อเลยครับผม ใส่กะทิครับ ใส่น้ำยานางครับผม เดี๋ยว <coughs> พอข้างหม้อแล้วข้าวเบื่อมันสิแห้ง เฮ็ดให้น้ำข้น เราก็ต้องใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อย ใส่พอดีพอดีนะครับผม มาปรุงกันครับผม ผงนัวครับผม รสดีครับ ซีอิ๊วขาวฝาเขียวครับผม ซีอิ๊วขาวครับปลาแดกครับผมของแท้เลย จังสีแซ่บ ใส่ไปเลยครับผมสามสี่ซอง นัวๆเลย พอก่อนครับผมพอพอจังใส่ไหมครับ ใส่ไปเลยครับ หมูสามชั้น แกงขี้เหล็ก เป็นยาครับผมยาระบาย ใส่ลูกโดดครับ ใบมะกรูดเลยครับผม ใส่ชะอมครับผักกระแยงเลยก่อนเลยครับ กับผักกระแยง ชีลาว ต้นหอม ตามด้วยผักอีตูครับผม จิ้มครับผม แซ่บครับผมขมอมลอม หอมแซ่บดีเลยครับ มามาพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผม กินข้าวครับผม แกงขี้เหล็กใส่หนัง หนังวัวครับเนื้อหมูครับผมหมูสามชั้น แซ่บๆเหมือนกันครับผม แกงกะทิครับ แซ่บมันครับผม ขมอมลอม กินกันเด้อครับผม แซ่บๆครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้นะครับผม กินข้าวกับแกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่หมูสามชั้น แซ่บครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม ได้มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ตำนี้ละครับ สวัสดีครับผม หากินนำกันเด้อครับผม